สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับจะเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ เตรียมส่งงานครับว่าจะไม่ทำเป็นคลิปแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็หลายคนหลายท่านก็อยากจะเห็นถามถึงเหมือนกันนะครับจริงว่าจะทำตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วแต่ว่าไม่ว่างนะครับเพิ่งได้เข้ามา เพิ่งได้เข้าบ้านครับช่วงนี้มีงานข้างนอกนะครับ ก็เลยติดค้างงานกันเยอะเลยสำหรับงานเพนียดนะครับตอนนี้ติดหลายเจ้าครับ นะที่ทำ อกเพนียดทำอะไรไว้เรียบร้อยก็ถือว่าหลายเจ้านะครับตอนนี้ที่ยังค้างอยู่แล้วก็ขึ้นโครงขึ้นอะไรไว้เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีส่งตัวนี้เป็น2ชานตรงนะครับ2ชานตรง2ชานตรงของพี่รังสิมันนะครับอันนี้ไปที่จังหวัดพิจิตรนะครับ2ชานตรงขอคอนเตี้ยๆนะครับ นี่แหละนะครับก็สั่งเข้ามาแล้วกันนะครับสั่งได้อยากได้แบบไหน แล้วก็ใบนี้นะครับของคุณพี่มานพนะครับ ทางราชบุรีอันนี้เป็นเสือตบตูดนะครับเสือสองข้าง ครับตอนส่งไปก็จะถอดคอนออกให้นะครับอันนี้คือเสือสองข้าง ครับเสือสองข้าง ของทางพี่มานพนะครับจริงๆว่าจะส่งแต่เมื่อวานครับ ไม่ทันจริงๆแต่วันนี้ได้ส่งนะครับเดี๋ยววันนี้ส่งไปให้ อันนี้เป็น คอนตัวนี้สามารถที่จะไปตั้งให้ต่ำให้สูงได้อีกนะครับเดี๋ยวปรับกลไกเดี๋ยวมีปัญหาอะไรค่อยถามกันนะครับ พวกนี้คือ สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับทำได้ปรับได้ แก้ไขงานได้นะครับ ตัวนี้เป็นของ พี่สงบศึกนะครับทางศรีราชา ตัวนี้เป็น ชานหักนะครับ ชานหัก หนึ่งข้างนะครับทำ เกือบจะเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้ก็เหลือตัดคอนแล้วก็ใส่ ตัวปรับระดับนะครับตัวนี้เป็นวางเป็น4 step นะครับเป็นชานเดียว4 step นี่ก็จมเรียบร้อย อันนี้ของน้องที่ทาง กรุงเทพนะครับ น้องราชรถนะครับ ทักกันเข้ามาทุกวันนะครับบางทีก็ไม่ว่างตอบต้องขออภัยด้วยอันนี้เป็นชานหัก เป็น2ข้าง4 step นะครับอันนี้คือตัวนี้คือตัวจบเลยนะครับ ถ้าได้ตัวนี้ไปใบนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับเดี๋ยว มีหลายท่านสั่งเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้มีคิวตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ เป็น2ชาน แล้วก็เป็นปรับแบบ4 step ด้วยนะครับถอดออกก็จะเป็นเหมือนกับเสือตบตูดอย่างนี้นะครับ เอาละครับไหนๆก็มามืดแล้วนะครับก็มืดกันต่อแล้วกัน เพิ่มให้นะครับวันนี้มีลูกค้า EFC มีพี่น้องหลายท่านนะครับ สั่งเข้ามาเยอะเลยนะครับหลายกิโลนะครับต้องมานั่ง เดี๋ยวจะร่อน นี่ออกให้นะครับแห้งดีแล้วนะครับ แต่ว่าพอโดน ละอองฝนก็ มีความชื้นนะครับ ธรรมดาครับดินที่มีเกลือก็จะเป็นแบบนี้ นะครับก็ร่อนเอาพวกเม็ดใหญ่พวกนี้นะครับไม่จำเป็นนกกินไม่ได้อยู่แล้ว ทิ้งไปนะครับก็จะเอาเฉพาะตัวที่ นกกินได้นะครับแบ่งไปให้ พี่น้องเรานะครับ ก็จะมีทั้งกรวดทั้งเม็ดทรายนะครับ แต่ว่าเม็ดใหญ่ที่ นกไม่น่าจะกินได้เราก็จะคัดออกนะครับออกทิ้งหนักเฉยๆนะครับ เปลืองพื้นที่ กี้ก็สั่งเข้ามาเพิ่มนะครับ อันนี้หลายเจ้านะครับอันนี้เป็นดิน เอียดดินโป่งธรรมชาติเค็มธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ได้คั่วไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ เพิ่มอะไรลงไปครับธรรมชาติเลยให้นกกิน แบ่งกันไปลองดูครับ ถึงจะมีน้ำหนักถึงจะ ค่าขนส่งจะแพงหน่อยไม่เป็นไรแบ่งกัน หรือว่าแบ่งกันไปลองครับ ดินที่ได้ ก็จะได้เม็ดพอดี นะ เป็นดินที่ มีกรวดด้วยแล้วก็เป็นดิน เค็มนะครับดินเค็มดินโป่งนี่แหละนะครับ ตัว กำลังสวยนะฮะไม่กำลังสวยพอ เดี๋ยวเตรียมมาให้นะใครที่สั่งไว้ก็รอ ถ้าไม่ทันก็จะต้องรอแดดแหละนะครับตอนนี้ฝนตกทุกวันเลย นะครับ โอเคครับฝากกันไว้ด้วยใครที่สนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับแบ่งกัน ส่งได้ทั่วไทยครับ ดินโป่งดินเอียดนะครับ ดินเค็ม
เอาดินก็ให้นะกินดีนะครับ เพราะว่ามันจะมี เขาน่าจะมีรสชาติของดินโป่งแล้วก็ มีกรวดมีหินให้เขาได้กินด้วยนะเนี่ยฮะ ยังกับกินอาหารเลยครับ กินเอากินเอาเลยครับ นะครับ ตอนนี้ดินแห้งแดดที่สองแล้วนะครับก็ เลยลองเอาใส่ให้เขากิน ลองดูครับ กินดีนะครับ เมื่อกี้เห็นว่าจิกกินจิกกินเลย กินเลยลูก ฮะ กินยังกับกินอาหารครับ ไม่ได้กินนานเดี๋ยวมีทั้งเม็ดหินทั้งดิน ของชอบนะครับ